สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกคนค่ะ ขออภัยค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ เสียงเบามากๆนะคะเพื่อนๆเรามาพูดถึงไพลนะคะ หรือว่านไฟบ้านเฮ้านะคะ ไพลต่างจากขมิ้นนะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่อยู่ในวงเดียวกันมีลักษณะภายนอกที่คล้ายคลึงกันนะคะ แต่ก็มีความแตกต่างกันในสีสันนะคะ หลายๆด้านแล้วก็สรรพคุณที่ต่างกันนะคะเพื่อนๆสรรพคุณของไพลนะคะเพื่อนๆมีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ แก้ท้องอืดท้องขึ้นท้องเฟ้อขับลมนะคะ ใช้เหง้าแห้งบดเป็นผงนะคะ รับประทานครั้งละ1ช้อนโต๊ะนะคะ ชงน้ำร้อนผสมเกลือเล็กน้อยนะคะ ดื่มนะคะ รักษาอาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวข้อเท้าแพลงนะคะ ใช้หัวไพลฝนทาฟกช้ำดำเขียว แล้วก็ แก้ท้องอืดท้องเสียนะคะ เป็นยารักษาโรคหอบหืดได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นยาแก้เล็บถอด ช่วยทำให้ผิวหนังชุ่มชื้น และเป็นยาช่วยสมานแผลได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ก็กินได้นะคะเพื่อนๆทั้งใบทั้งดอกทั้งลำต้นแล้วก็หน่อนะคะหน่ออ่อนแล้วก็ดอกของเขานะคะเพื่อนๆส่วนหัวเขาก็กินได้นะคะ เป็นหัวไพลหัวอ่อนหัว เง่าอ่อนๆของเขานะคะ ยอดอ่อนๆก็สามารถกินได้ดอกก็กินได้นะคะเพื่อนๆดอกก็กินกับน้ำพริกได้นะคะเพื่อนแล้วก็ ขยายพันธุ์นะคะ หัวแห้งๆของเขานะคะ สามารถปลูกได้นะคะเพื่อนถ้าเราไม่เก็บออกไม่ขุดออกนะคะ ปีต่อมาเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่เป็นลำต้นเขียวๆแบบนี้นะคะ ใบเขียวๆนะคะไพลนะคะ หรือว่าว่านไฟบ้านเฮ้านะคะ สรรพคุณของเขาอีกอย่างนะคะเพื่อนก็เอามาทาผิวหนังได้นะคะ ช่วยลดริ้วรอย จุดด่างดำนะคะทำให้ผิวดูผ่องใสนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระนะคะ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ใช้ทำอาหารได้ด้วยนะคะเพื่อนดับกลิ่นคาวนะคะ ของกลิ่นเนื้อกลิ่นปลานะคะเพื่อนๆเง่าแก่ก็เอามาทานได้นะคะ เพื่อนทำเป็นอาหารลงในแกงนะคะ แก้ฟกช้ำดำเขียวนะคะ เคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยขับลมนะคะ ท้องอืด ช่วยขับฤดูหรือประจำเดือนของสตรีนิยมใช้หลังจากที่คลอดบุตรนะคะ ส่วนเหง้าก็มีน้ำมันหอมระเหยนะคะ เพื่อนใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยได้ด้วยนะคะ มีฤทธิ์ลดกรดนะคะ ก็จะมีบางท่านนะคะเพื่อนสงสัยว่าไพลกับขมิ้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะไพลมีสรรพคุณแก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวช่วยลดอาการอักเสบแก้ปวดบวมเส้นตึง เมื่อยขบนะคะแล้วก็แก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามร่างกายส่วนขมิ้นนะคะขมิ้นชันมีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะช่วยชะลอวัยและชะลอการเกิดริ้วรอยช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวหนังนะคะแข็งแรงสุขภาพดีนะคะเพื่อนทั้งไพลและขมิ้นชันก็มีประโยชน์นะคะมีข้อควรระวังในการใช้นะคะเพื่อนๆนี่เรานำประโยชน์ของไพลมาฝากนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ